อืม
นี่ตำส้ม
แซ่บแซ่บ
ใส่แครอท ผสมกับ แตงโอ้ไม่ใช่แตง มะละกอ แครอท ถั่ว อันนี้คือลาบปลา มาการโระ ตัวนี้ก็ ขนมจีนญี่ปุ่น อันนี้ก็ผัก
สมุนไพรไทย
สมุนไพรไทยคาวตรอง
ไม่เรียกว่าสมุนไพร
มาพี่น้องมา
เขาเอาคนเอา
โอ้ ตัวนี้ก็ยัง ต้มยำคะน้า คุณนายกำลังตัก ลาบปลา
เสียงเกิน
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
เยอะอะไรต้น
เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ พรุ่งนี้ก็หยุดงาน
ผักเพล
ผักแพรวมีไหม มาได้พี่น้องเอ้ย